มาติดตามไร่ข้าวโพดอีกหนึ่งแปลงครับที่มีประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์โฟีของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวมาแนะนําเจ้าของไร่ข้าวโพดนี้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อโกวิดบุญคงครับพี่โกวิดบุญคงนะครับข้าวโพดต้นเสมอกันนะครับฝักใหญ่ๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับอยู่ด้านหลังเรานี่เองครับอ่าพี่โกวิดครับของเรามีทั้งหมดกี่ไร่แปลงนี้4ไร่ครับแล้วก็แปลงโน้นแปลงนั้งสาไร่ ผมเป็นเจ็ดไร่นบก็ฉีดพ่นโพทีไปฉีดไปกี่รอบครับ3มรอบสรอบใจจริงอยากฉีดฉีดสี่ครั้งอยากฉีด4ครั้งนะลา3รอบยังขนาดนี้นะต้นใหญ่แล้ววะถ้าฉีด4ครั้งนี่จะขนาดไหนแต่ที่แน่ต้นทุนลดเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยครับใช้แค่ปุ๋ยรองพื้นรองพื้นรอบเดียวอ๋อเราคุกเมล็ดไม่ทันเนาะไม่ทันถ้าคุกเมล็ดด้วยนะครับหยอดลงไปเนี่ยในไร่ขขาโพดเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยรองพื้นเลยแม่ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ไม่เป็นไรนะครับ,รบแต่ที่แน่สิ่งที่เราใช้โพทีไปแล้วสิ่งที่เราเห็นมีอะไรอยากจะบอกต้นต้นอ,อ,อวบสมบูรณ์แอ่ใหญ่ต้นที่กำลงังออกแอ่ออกยอดอวบสมบูรณ์ใหญ่ครับใบดาใบหนาต้นอวบสมบูรณ์ใบใหญ่ใบหนาแข็งแรงทนต่อสัตว์ตัวพืชครับรอบๆเกียบเที่ยบของรอบๆที่ปลูกเป็นยังไงบ้างได้เลยเขาแอ่ไม่อวบผมนี่แอ่อวบอวบใหญ่ าถ้าแอสสมบูรณ์ปุ๊บตักออกมาก็ครบเม็ดเม็ดเต็มอ่าอันนี้คือเราเห็นข้างๆเขาปลูกเขาใช้เคมีจะเป็นแบบนั้นครับอ่าแต่ของเราเนี่ยไม่มีปัญหาแบบนั้นเลยไม่มีเลยครับอันนี้ตอนฉีดพ่นเนี่ยพี่ใช้ถังสองลิตรสองลิตรพ่นฉีดพ่นอ่าประหยัดไหมครับประหยัดประหยัดเนาะแค่500บาทก็ประหยัดอยู่แล้วถ้าเราไปใช้ใช้ปุ๋ยนี่ก็อยู่ประมาณต้นสองสองพัน ปุ๋ยลูกหนึ่งใช่ไหมปุ๋ยล,ลูกหนึ่งก็แปะลงไว้แล้วโอ้ลดไปหนะ้าเท่าเลยครับท่านผู้ชมอ่าก็ขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะไปติดตามนะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งน่าจะเก็บผลผลิตครับประมาณเดือนหนึ่งเราจะมาติดตามดูครับว่าไร่ข้าวโพดของคุณพี่เขาสามไร่กับเจ็ดไร่ได้น้ําหนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยเนาะครับผมปลอดภัยไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องใส่เลยอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวติดตามกันครับสวัสดีครับ